กว่างานบุญอันยิ่งใหญ่และศักดิ์สิทธิ์สักงานหนึ่งของวัดพระธรรมกายที่สำเร็จได้อย่างงดงาม อลังการ อย่างน่าปลื้มปิติใจ และประทับใจได้นั้น ล้วนเกิดจากพลังศรัทธาของมหาชน ล้วนเกิดจากความทุ่มเทของสาธุชน และของผู้ที่อยู่เบื้องหลังภาพแห่งความสำเร็จ นั่นคือ อาสาสมัคร ภาพงานบุญอันถ่ายทอดถึงความรุ่งเรืองในบวรพระพุทธศาสนานี้ จะไปกระตุ้นจิตสำนึกที่ดีของชาวโลก ให้ตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมาจากความไม่รู้ ตื่นขึ้นมาจากความหลงไหลมัวเมา แล้วหันมาสู่การปฏิบัติธรรม นี่จึงเป็นสัญญาณใหม่ที่จะประกาศให้โลกรู้ ถึงสันติภาพอันแท้จริงที่ทุกคนรอคอย อาสาสมัครจึงเป็นผู้นำแห่งแบบอย่างอันดีงามของชาวโลก เขาและเธอผู้มีดวงใจเทิดทูนในพระพุทธศาสนา นำความแข็งแรงของร่างกาย นำพลังวัยหนุ่มสาว กับรอยยิ้มอันสดชื่น มาทุ่มเทเวลาให้กับงานพระพุทธศาสนา โดยมิได้ค่าตอบแทนใดๆ แต่มาด้วยศักยภาพแห่งผู้นำ ซึ่งมาเป็นส่วนหนึ่งอันสำคัญ ที่จะชี้นำเส้นทางสว่าง เพื่อสร้างสันติสุขที่แท้จริงแก่ชาวโลก อาสาสมัครจึงไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรค ไม่หวาดกลัวต่อความยากลำบาก พร้อมที่จะต้อนรับบริการ อำนวยความสะดวกแก่สาธุชนทั่วโลก และรักษาบรรยากาศอันสงบเงียบ ด้วยความเป็นระเบียบเรียบร้อย สมกับเป็นพิธีกรรมทางพระพุทธศาสนา อาสาสมัครจึงเป็นผู้ที่อาสาเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการจัดงานบุญในวัดพระธรรมกาย เพื่อขยายสันติสุขที่แท้จริงให้บังเกิดขึ้นบนโลก และงานบุญต่างๆนี้ จะเป็นบทฝึกภาคปฏิบัติ ที่ช่วยสร้างคนเก่งและคนดีให้เกิดขึ้นมากมายในสังคม ทุกหยาดเหงื่อที่หลั่งต่างกลั่นเป็นบุญ ทุกรอยยิ้มล้วนสร้างความประทับใจ และทั้งหมดนี้คือความเสียสละที่จะสร้างโลกนี้ให้เกิดสันติสุข จากการทำหน้าที่อย่างดีที่สุดของอาสาสมัคร เพราะโลกนี้มีอาสาสมัคร พุทธศาสตร์จึงรุ่งเรืองและสดใส อาสาสมัครมาสร้างงานให้เกรียงไกร ให้ยิ่งใหญ่สืบสานธรรมคู่โลกา นี่จึงเป็นภารกิจเราอาสา เพื่อนำพาชาวโลกพบสุขสันต์ กับงานบุญอาสาสมัครรวมใจกัน เพื่อสร้างวันสันติสุขด้วยธรรมกาย รอเธอก้าวเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จและสันติภาพอันแท้จริง อาสาสมัคร